สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีก่อนเลยนะฮะ ก็วันนี้ครับขอต้อนรับครับกลับเข้าสู่ E-League Thailand 2021 นะครับ
วีรพัฒน์เปิดมาลูกสามไงโอ้โห
โอ้ล้ำ
ไม่พร้อมอย่ามีครับลูกสาม
โด่งจริง
ๆพี่บุ๊กนี่ก็ปิดโครงการแล้วนะครับ
ไม่ปิด
อุ้ย
เมื่อคืนเพิ่งจัด
อ๋อจัดห้อง
จัดกับเมียนี่แหละ
โอ้แล้วใส่แว่นเลยครับผมโอ้โห กังนำไตหรือเปล่าครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้แล้วโชว์ด้วยครับหลวงพ่ออู๋ครับ
นี่ครับผมโอ้โหนี่คืออาจจะไม่ได้แขวน
Sejak kau yan dinding yang รับเรา
รักมือสองรักมือสองเวอร์ชันอินโดนีเซีย
อ้าวเดี๋ยวนะกรรมการอาจารย์เฮ้ยอาจารย์
เฮ้ย
แล้วยังไม่เป่าครับนกหวีดมันยังไม่มาครับให้มาแบบนี้วิกเตอร์คาโดโซยกโด่งๆแล้ว
เข้าใจ feel จาหนูแล้วเวลาเราพากเราเชียร์ทีมเราแล้วคนทั้งสตูเชียร์ทีมตรงข้ามเนี่ยเป็นยังไง ล่าสุดนะผมเจอซุดบีจีนะครับครบเวลา3 นาทีซุดยิง90+7เฮทั้งสตู
ตัวเล็กเลยตัวเล็กประมาณนี้
เข้าใจ feel จาหนูแล้ว
โตโน่ครับโตโน่ครับ
โตโน่ย่องเข้าไปยิงโอ้โหหลอกหายเลยครับสุรัตน์เอาครับขึ้นนำ 2-0 แล้วครับราชบุรี บอสโควิชยิงลูกนี้นำ1-0ไปอีกแล้วครับคาบิดครับโอ้โห โอกาสสูงแล้วครับนี่ฮะหยิบไก่ขึ้นมาเชือดคอเลยครับคาบิดครับโอ้โห
สุภาษิตเขาเลยครับเชือด ใช้ไก่เชือดคอครับ โอ้ยสุภาษิตบ้าอะไรก็ไม่รู้
จาตุรงค์ทิ้งบอลมาตรงนี้บอสโควิดมีจังหวะแล้วเป็น 2-0 แล้วครับคาบิดครับโอ้โห เชือดคอ
อีกแล้วครับ
เชือดคอไก่ ไม่นึกไม่ออกครับ เอายังได้ครับ
20,000นะ
ลุงตอกส้นแล้วซ้ำไปอีกแล้วครับไปแล้วครับทากากิ bye bye แล้วครับจากนั้นบอสโควิดไก่มาหรือเปล่าไก่มาหรือเปล่าไก่
พีทีประจวบนะครับผม
ก่อนเลยอันดับแรก
เอามาที่ทีมนี้ก่อน
เอาอีกรอบแล้ว
โอ้โห นี่ไงเอาจนได้
นี่ คืนออกมาเมสันเมาส์โยนเข้าไปฮาแลนด์
แล้วก็ยิง
พอแล้วครับไม่มงแล้วนะฮะ
อุ้ย
เปิดมงอีกแล้วหรือเปล่าดิมาเรียเปิด
อีกสักโอ้
นี่
มาแล้วครับ
นี่คุณรู้ได้ยังไงมีคนจดเอาไว้ แหมโยนนะคุณโยนมาอย่างนี้ดีนะว่าผมทันคุณนี่แม่งเลวจริงเลย
ด่ากันออกรายการ
ตัววิ่งจ่ายท่องนี้ทะลุมา
เรียบไหม
นี่
เรียบร้อย บินไปแล้ว
เอาเลยครับโดนแย่งไปแล้วกล่องเต้จังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับ 1-0 ครับ โอ้โหขึ้นนำไว้แล้วนี่ดีดกีตาร์โชว์
แม่ผมนึกว่าสิงโตนำโชคมาแข่ง
โอ้โหละ 3-0 เลยครับ Triple S ครับ
แล้วขึ้นมาทางซ้ายครับโอ้แรดฟอร์ดหลอกสวยแรดฟอร์ด
มาแล้ว
มาโค้ง
เรียบร้อยโอ้โห แรดฟอร์ดครับ
เชียร์ที่ไหนพิมพ์ชื่อทีมนั้นมันก็ได้
เชียร์
ใคร
เหลือจะแซวแมนยูเข้ามาก็ได้ยินดี
ล่ะ
ได้
ครับผม
ได้